รีวิวกระบะตอนเดียวของ Ford Ford รุ่นนี้นะคะเรียกว่ารุ่น Next Gen Ranger เอส ดับเบิลยู บี นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับเจ้า Everest นั่นเองนะคะ ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ และช่วงล่างด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นอิสระปีกนกคู่นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากมากเลยนะ เดี๋ยวดิวพาชมภายในกันสักนิดนึงนะคะ ในรุ่นที่เป็น Next Gen ทั้งหมดถูกปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้พวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ สังเกตหน้าจอกลางก็จะได้ขนาดใหญ่เลยนะ และในรุ่นนี้เป็นรุ่นขับสี่นะคะ มีโหมดให้เลือกด้วยอยู่ตรงกลาง ใกล้มือใช้งานง่ายเลยค่ะ คันนี้เตรียมส่งมอบแล้วอีกไม่กี่วันนะ เลยพามาชมกันก่อนนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็จะไม่ใช่แหนบแล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของหวัดลิงพร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเอง เพราะเขายึดแพลตฟอร์มเดียวกับ Everest นั่นเองค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะดูดีแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่อีกด้วยนะ เรียกว่าเป็นกระบะตอนเดียวที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Ranger รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักมาคุยทาง inbox หรือโทรเบอร์ที่ดิวจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย